นี้นะคะยังเหมือนเดิมค่ะกับเจ็ดวัน
ครับ
เจ็ด อย่างวันนี้เป็นเรื่องของพัทยาน่าเที่ยวแต่ว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนไปชมค่ะ
ครับ
สองสัปดาห์ติดต่อกันแล้วนะคะ ที่ทางทีมงานพัทยาน่าเที่ยว พาท่านผู้ชมไปสัมผัสความงดงามของท้องทะเลอย่างเกาะล้านค่ะ แต่ความสวยงามยังไม่หมดนะคะ วันนี้ทางทีมงานพัทยาน่าเที่ยวก็ขอพาท่านผู้ชม มาชมความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ที่หลงเหลืออยู่ในเกาะล้านตามที่สัญญาในสัปดาห์ที่แล้วค่ะวันนี้นะคะก่อนที่จะพาไปชมความงามของชายหาดที่ติดอันดับหนึ่งที่นักท่องเที่ยวจะต้องมา ก็ต้องขอพาลัดเลาะไปตามเส้นทางเขาขึ้นไปชมการทุ่งกังหันลมบนเขานมกันค่ะ ซึ่งที่นี้นะคะทางเมืองพัทยาได้ทุ่มงบประมาณ แปดสิบสี่ ล้านบาท จ้างสถาบันวิจัยและพัฒนา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี สร้างและติดตั้งระบบผลิตกระแสไฟฟ้าค่ะ จากพลังงานลมและแสงอาทิตย์นั่นเองนะคะ ซึ่งบนพื้นที่เกาะล้านแห่งนี้ก็เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาความขาดแคลนและลดการใช้พลังงาน และทุ่งกังหันลมนี้ค่ะ นอกจากจะผลิตพลังงานจากธรรมชาติแล้ว ยังเป็นอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวสามารถขึ้นมาชมกังหันลม ที่ขอบอกได้ว่าท่านจะได้สัมผัสถึงความรู้สึกของทุ่งกังหันลม ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ควบคู่ไปกับการชมวิวมุมสูง ที่ทุกท่านจะได้เห็นทั้งเกาะล้านเลยทีเดียวค่ะ เสร็จภารกิจของการชมทุ่งกังหันลมแล้วนะคะ ทางพี่ๆจากสำนักงานเมืองพัทยาสาขาเกาะล้าน ก็ขอพานั่งรถขึ้นเขาต่อไปอีก เพื่อนมัสการเจ้าแม่กวนอิม ที่ประดิษฐานบนยอดเขาสูงที่สุดบนเกาะล้านค่ะ ว่ากันแล้วก็เดินทางไปกันเลย ทางที่จะเดินขึ้นไปบนเขานั้นจะเป็นเส้นทางขึ้นเขาด้วยบันไดหินที่คอยอำนวยความสะดวก ว่ากันว่าใครที่เดินทางมาขอพรจากเจ้าแม่กวนอิมที่แห่งนี้ก็จะประสบผลสำเร็จทุกรายค่ะ นอกจากจะได้นมัสการเจ้าแม่กวนอิมแล้ว ยังได้มองมุมวิวที่สูงมองเห็นหาดตาแหวนอีกด้วยนะคะ ถ้าพูดถึงหาดตาแหวนแล้วจะไม่ไปก็ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าชายหาดแห่งนี้เป็นชายหาดที่ติดอันดับหนึ่งของเกาะล้านเลยทีเดียวนะคะ นักท่องเที่ยวเมื่อมาเกาะล้านแล้วก็จะต้องมาที่หาดแห่งนี้ค่ะ ด้วยความงดงามของหาด ร้านค้า ร้านขายของที่ระลึกที่ตั้งเรียงรายตลอดหาด ที่สำคัญติดกับท่าเรือรับส่งขึ้นฝั่งอีกด้วย จึงทำให้ชายหาดแห่งนี้จะพบว่ามีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่หาดแห่งนี้อย่างคึกคัก รวมไปถึงความสะดวกของรถโดยสาร รถจักรยานยนต์รับจ้าง ที่พร้อมจะอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวด้วยค่ะ ซึ่งก็สร้างความประทับใจนะคะ และก็รอยยิ้มของคนท้องถิ่นเกาะล้านจริงๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีภาพความน่ารักของบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่เกาะล้าน ที่พกพาความแซ่บ โดยเฉพาะอาหารทะเลที่ขอบอกว่าทำกันสดๆให้เห็นๆเลยล่ะค่ะ
ทำอะไรคะแม่
ทอดปลา
ร้านอะไรคะชื่อร้าน
ร้านสีหมึกจ้า
ร้านสีหมึกอาหารแซ่บจริงๆป่ะ
อร่อยมาก
เมนูเด็ด
เอาเป็นว่าถ้าแวะมาที่พัทยาแล้วต้องการพักผ่อนด้วยบรรยากาศแบบส่วนตัวบนเกาะล้าน ทางทีมงานพัทยาน่าเที่ยว ขอแนะนำเมนูพิเศษอย่างทริปเกาะล้านนะคะ รับรองไม่มีคำว่าผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะนั่นก็คือพัทยาน่าเที่ยวนะคะ แล้วก็อาทิตย์หน้าจะพาไปที่ไหนก็ต้องรอติดตามดูค่ะ